สวัสดีค่ะ มาดามจินค่ะ พากินพาทำนะคะ วันนี้นะคะ เราจะพามาทำเมนู ฟักทองค่ะ นึ่งฟักทองพี่น้อง อันนี้นึ่งข้าวค่ะ นึ่งข้าวก่ำ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ไรซ์เบอร์รี่นะคะ มีวิตามินมากเลยนะคะ ข้าว กันเลยค่ะ ฟักทองค่ะ ฟักทองนะคะ มันๆ เลยจ้า ซื้อมา 20 บาทพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ค่ะ 20 บาท ซื้อมานึ่งกินจ้า คิดอยากพี่น้อง นึ่งสู่พี่น้องเฮากินนี่ล่ะค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ สีเหลืองงามขนาดค่ะ ซื้อมา 20 บาทเลยนะคะ ไม่ได้ขโมยมานะคะ คือแม่ค้าหลบก็สิขโมยอยู่ดอกค่ะ แม่ค้าบ่งวกหลังเลย จ้องแต่บักอึอยู่หั่นล่ะค่ะ ก็เลยได้ซื้อมา ชิ้นละ 20 บาทค่ะ ปอกเปลือกแล้วก็เอาไปล้างจ้าพี่น้อง ล้างเกลี้ยงๆ ค่ะ มันมีดินมันสิแหยจ้า มาเด้อ มาเฮ็ดซอยกันค่ะ นึ่งบักอึค่ะ มันๆ เลยจ้า นึ่งใส่หวดค่ะ นึ่งใส่หวดมันจะง่าย คร้านล้างซึง เอาใบตองกล้วยค่ะ รองลงไปจ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ ฟักทองค่ะ ฟักทองนี่ก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ มีประโยชน์มากเลยค่ะ ดีต่อสุขภาพนะคะ ทำให้ย่อยง่าย ขับถ่ายสะดวกนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะพี่น้อง นึ่งประมาณ 15 นาทีค่ะ ก็สุกแล้วค่ะ เฮาก็ไปเบิ่งนะคะ บักพร้าวค่ะ ไปตอยมาค่ะ ได้บักพร้าวมาฟัน แล้วก็สิมาขูดค่ะ ขูดโรยหน้ามันค่ะ เห็นบ่คะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยจ้า บักพร้าวเฮาก็ขูดเรียบร้อยแล้วจ้า เฮาก็โรยลงไปค่ะ มา มาค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า มากินนำกันเด้อค่ะ นึ่งฟักทองค่ะ ของหวานนะคะ ไผอยากกินมาเด้อจ้าเด้อ นึ่งบักอึจ้า นึ่งบักอึ เดมือเข้ามาค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามมาดามจินพากินพาทำนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า